ไป
Almost out of those. There's gotta be a better way to do this.
ลงไปโอ้โหตีสักแค่นี้แหละไปแล้วเว้ย อยู่ไม่ได้ คือหลังรถต่อ มัน หลังรถนี่แหละเอาชีวิตรอดได้ดีสุด กระหน่ำไป สุดยอด เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะผมอยู่วันนี้นะครับ เรามารับชมความสนุกสนานกันอีกครั้งผมกับเกม State of Decay นะฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ นำพาทุกคนนะฮะ ไปสอย แถวนี้ดีกว่า เพื่อที่จะปลดล็อกโอ้ตรงนี้มี5จุดเลยนะฮะ บริเวณตรงนั้นก็คือน่าจะมีจำนวนทั้งหมด5จุดนะครับผม
I gotta watch the noise.
เดี๋ยวผมจะนำพาทุกคนไปสอยบ้านแดงสักหน่อยละกัน สิ่งที่ผมต้องเอาไปก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็เซ็ต ยาวิ่งสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็สิ่งที่ควรจะมีนะครับผมบอกเลย ถ้าเราไม่มีของแบบจากการเราก็ต้องใช้กระสุนแบบนี้แหละนะผม ซึ่งระเบิดเราก็ไม่มีนะครับ งานที่จะอยู่ลำบากนิดนึงแต่เราสามารถทำได้ แต่ทำได้แค่ชุดเดียว ได้ไหม ขออีกชุดได้ไหม โอเคได้ แล้วก็ เอามาระเบิดความมันกันนะผมไป
I hope nothing hurts me.
เราจะใช้รถคันไหนดีครับเอากระบะมาแล้วกันนะผม กระบะมัน ผมว่าเดินทางค่อนข้างง่ายอยู่ หลังรถมีน้ำมันไหม คันไหนมีน้ำมันบ้างวะเนี่ย ไม่มีเลย ขอหน่อยแล้วกัน
You're up for trading. I've got blood plague and won't last.
มี quest เข้ามาพอดีเลยนะ
But I've got good stuff here. Come by if you can.
อ่ะ ไม่ได้ว่ะไม่อ๋อไม่ได้ดึงออก มา
No room for that.
เดี๋ยวโอเคเติมก่อน ลืมดึงถังน้ำมันออก เรียบร้อย มี quest มาใหม่นะครับก็คือ quest คนในบ้านเดี๋ยวค่อยมาทำ ขอไปลุยสักหน่อยแล้วกันนะ เอาคนนี้ไปปั่น สักหน่อย นั่นแน่ต้องมีกรีด โอเค ค่อยๆไปนะครับผม บางทีเจอโบเดอร์อยู่ด้านล่างเนี่ย จะใช้ชีวิตลำบาก ถ้าเหยียบเข้าไปแล้วก็ติดเชื้อแน่นอน โอเคเป็นไงครับผม ทุกคนชอบไหมโปรเจกต์นี้ แบบว่าเล่น2ตัวละครเนี้ย อนาคตเดี๋ยวผมจะลองท้าทายเล่นสัก1ตัวละคร มาดูครับว่าเราจะไหวไหมนะครับมันยากนะ ผม
That plague heart can't be far away.
โอเค เข้ามาจุด
I think I smell it.
อันตรายแล้ว ขอไปหาของหน่อยดูวะ ขอเก็บของก่อนแล้วกันนะตรงนี้นะ เพื่อนๆขอไปฟาร์มของตรงนี้นิดนึง
It's clear, but I can't really secure this place with a plague heart so close by.
หวังว่ามันจะมีของดีๆให้ มีไหมเนี่ย เดี๋ยวพลนี้ไม่เปิด มันต้องมีดิวะ ไม่มีเฮ้ยไม่มีครับผม จบเลยไม่มีของให้เก็บ
That won't work.
เฮ้ยลืมไปว่าคนนี้มันจับไม่ได้ มัน ต้องจับด้านหลัง
I don't think I can go much longer without a rest.
คนนี้ โอ้โห เจ็บเลยทีนี้ มาคือรถ จอดรถก็ไม่มีความหมายอะไรเลย เอาไว้หมดนะฮะ200 เมตรผมก็ถึงละ ค่อยๆลงไปครับทีละนิดละหน่อย โอ้ ข้างหน้านี่เองนะผม บ้านหลังนี้เนี่ย เราต้องเอารถเข้าไปให้ด้านในนะผม โอเคไม่ต้องนะผม
Okay, time for a close encounter.
เอ้ยต้องเอาเข้าไปด้านใน เดี๋ยวผมจะบอกให้เอาเข้าแบบไหนนะฮะ นี่ เอามาขวางแบบนี้นะผม
Swear, rats in the damn walls.
แบบที่ผมทำเลย โอเคตรงนี้ไม่มีนะ เอาละทีนี้แล้วก็ไม่ต้องเถียงอะไรมาก
This could take all day.
ทุบอย่างเดียว
I need a breather.
แบบมันๆกินยาวิ่งทุบมันๆเลย ยังไงซอมบี้ก็ไม่มีทางเข้าได้บอกเลย ไม่มีทางเข้าได้แน่นอน ดูครับ โคตรเท่ เชื้อแตกอย่างวะเนี่ยแตกแล้วใช่ไหม เอาต่อครับผม เอาแบบไม่หยุด นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ เอาดิ
It's damaged. Gotta keep at it.
โอเคออกจากจุด โคตรเท่ซอมบี้เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอเชื้อมันกระจางหายไปก่อน โอเคได้แล้วอุ้ยไม่ได้ว่าอะไร ทำไมวะ อ๋อ ยังไม่จุดเมื่อกี้ยังไม่หมด เอาสิ ปึ๊บปึ๊บ สบายสบายผม
That's one plague heart that won't give us any more trouble.
เรียบร้อ ยโอ้โห เรียบร้อยเลย โอเค เอาละ โอเคเก็บของได้นะ ใช้วิธีการนั่งแบบเนี้ย นั่งหลังกระบะแล้วก็เก็บของไปนะผม อุ้ย มันตบโดนเฉยเลย อะไรของมันวะนะ
Almost out of those.
เก็บของมานะครับผมของที่ต้องการ ประมาณนี้แล้วกัน ฝากขึ้นรถนะผมแล้วก็ถอยหลังยาวๆ แบบชิวๆเลยนะผม โอ้ยแย่ละ งานงอก โอเคไม่ได้เก็บเท่าไหร่ แต่หลังนี้แหละ รู้เรื่องแน่ โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวนะ ของอยู่ไหนวะ ระเบิดมา
Where should I put this?
ลงไป โอ้โหเกือบโดน เอาละ เข้าเซตดีๆนะผม ถอยหลังถอยหลัง โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห ซอมบี้ด้านหน้าโคตรเยอะ
Watch the feral!
เฟโลก็มา
Now that worked great!
หย่อนไปก่อน อึ๊บ
Fire in the hole!
ระเบิดไหม ไม่พอเหรอ เฮ้ยทำไมระเบิดบั๊กวะ เสียงระเบิดมันบั๊กนะผมการอัปเดตครั้งนี้เสียงระเบิดมันบั๊กเหรอ
It's damaged. Just gotta keep at it.
ยิงไป โอเคระเบิดรอบสอง โอเครีโหลดกระสุนโอ้เฟโลอยู่ตรงนี้ไว้เฮ้ย นี่อ่ะ
That's one plague heart that won't give us any more trouble.
โอเค แตก เราไม่มีระเบิดไฟนะผม
Now go for the head!
อุ้ยเหนื่อย โอเคหัวแตกไป ทีนี้ซอมบี้มันจะมาเยอะนะผมไปครับผม ตูดลับ โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไปแทนที่กดผิดกดผิด <laughs> กดผิดกดผิด โอ้โห
Shut that thing up!
อะไรวะ
Swear
เอามานี่ดู
rat.
ระเบิดฟงระเบิดไฟของ เราไป ไปเลยเผา ผมรู้สึกว่าระเบิดมันบั๊กเพราะวะผมมันอัปเดตแก้อะไรมาไม่รู้แต่ว่ามันรู้สึกมันบั๊กอะ โอเค ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย ขึ้นหลังรถ อุ้ยโดน เก็บของก่อนเก็บของก่อน เก็บไปนะครับ โอ้โหแม่งโคตรเยอะ เยอะจริง เยอะจัดเลยอะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วเสียวจะยองเหลือเกิน ไปแล้วเว้ย ตัวใครตัวมันแล้วเว้ย มานี่มานี่ วิ่งรอก่อน โอเครอแบบนี้
This looks like a waste of time.
เราจะไปเก็บของที่เหลือนะผม เก็บไว้หมด นี่กระเป๋าไม่ต้องแล้วกัน แค่นี้พอขึ้นรถให้ไวเลย ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โห โคตรสวย โอ้โหยังมีนะผม ตรงนี้หลังหนึ่งนะผม มาเลย มาเก็บงานกันเถอะนะครับ
Am I the only one who feels like we're seeing more and more infestations around here?
เอามานี่ ถอดกระสุนออกมา โอเคน่าจะโอเคแล้วตอนนี้ ไป
Almost out of those. There's gotta be a better way to do this.
เราไปโอ้โหตีแค่นี้แหละไปแล้วเว้ย อยู่ไม่ได้ คือหลังรถต่อ มัน หลังรถนี่แหละเอาชีวิตรอดได้ดีสุด กระหน่ำไป สุดยอด <laughs> กระหน่ำรัวๆ เป้าจะบานหน่อยครับผมต้องคุม
It's damaged.
เมาส์หน่อย
Just gotta keep at it.
พยายามคอยคุมเมาส์ดึงลงนะผม โอเคสวย
That plague heart is history. That should mean a lot fewer plague zombies in this area.
โหดโหด ไปแล้วเว้ย นั่นนะ เดี๋ยวหาทางไปดีๆ ตรงนี้ เข้ามาเก็บของให้ไวเลย
Going far with all this.
ผมยอมรับเลยว่าผมทำอะไรได้ไวอยู่นะตอนนี้ ไป อันตรายว่ะพื้นที่ตรงนี้เริ่มเคลียร์แล้วนะผม แต่ที่สิ่งที่สำคัญคือซอมบี้
Bet that knocks some things loose.
มันยังไม่เคลียร์ นี่ไง
Oh yeah, I rock.
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Gotta make sure it's dead.
นี่ไง นี่ไงอุ้ยเกือบโดน เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงลงไปโอ้โห มาเนี่ยนี่ไง เฮ้ยเราไปอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน โหดโหด ยังไงมา เฮ้ยโอ้โหดีไม่โดน นี่ไง นี่ไง ล้มให้หมด ลงไปอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนโอ้โหอะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลย เยอะโคตร เยอะเกิน โอเครอบมานี่รอบมานี่ดู งานงอกแน่ เราต้องหาทางล่อมันนี่ก่อน โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ ไปแล้วโว้ย <laughs> วิ่งเลาะไปเรื่อยๆนะ แบบนี้ช่วยเราได้แน่นอนนะผม พยายามวิ่งเลาะวิ่งเลาะแล้วก็รีบขึ้นรถให้ไวเลย ไป ไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย <laughs> บอกแล้วว่าไม่เสร็จนะผม โคตรเจ๋ง จัดการบ้านแดงได้3หลังอ่ะโคตรโหดนะผมสำหรับคนนี้ สุดยอด เวลาเราเล่นบ่อยๆเข้านะผมเราก็เริ่มแบบ มีทริคมีแบบว่าเริ่มมีประสบการณ์อะไรเงี้ยบ่อยๆเข้านะเราก็เริ่มแบบมีทริคมีอะไรแต่ว่า ความประมาทก็ยังจะมีอยู่เหมือนกันนะผมบางทีถ้าเราพลาดหรือเราประมาทเกินไปนะฮะ เราก็จะโดนเหมือนกันนะผมแต่ว่าเราโชคดีอยู่เหมือนกันนะที่เมื่อกี้นี้ไม่ค่อยพลาดอะไรเลยนะผม จัดการ3หลังได้สุดยอดมาก บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ไปครับผม จอดรถนะฮะ เก็บของให้หมดนะผม เก็บไป
Another day, another delivery.
โอเคเก็บไปให้หมดนะผมระเบิดนี่ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน เหลือของไว้ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวจับตัวละครกันแป๊บนึง ถึงตาเขาแล้วผมตอน นี้
Well, I did promise myself I'd take care of that.
ให้เขามาลุยงานต่อ
You're crazy. This is a really bad idea.
ของเขาตอนนี้คือของยังไม่ค่อยฟูนะยังน้อยอยู่ เพราะว่าผมดึงของออกหมด ตอนนี้ก็ทุนเหลือแค่นี้แล้วนะผมน้อยมาก เราก็แท็กโอ้โหกระสุนเราถอดออกหมดแล้วว่ะ ไม่เป็นไรเราจัดการแค่นั้นพอละบ้านแดง เดี๋ยววันนี้ก็หยุดแค่นี้ก่อนแล้วกัน
No, and I can't believe you're even asking.
เดี๋ยวไปดู quest ถ้า quest 2 quest ก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยรถจอดไปไหนวะหน้าบ้านฝั่งนี้ เอารถคันนี้ไปดีกว่าคันจำๆไปเลย ตรงนี้นะโอ้ตรงนี้มีรถด้วยว่ะผมว่าเดินไปดีกว่านะผมว่านะ น่าจะเป็นอะไรที่ work กว่าเอา mark ออกก่อน เอาน้ำมันไปด้วยไหม ผมว่าบางทีรถมันต้องใช้น้ำมันแน่เลย เดี๋ยวลอง ออกมาสิขึ้นทำไมวะเนี่ย ลงมา เอาน้ำมันไปเนี่ย จะได้รถกลับบ้านแล้วอีกหนึ่งคันแน่ๆ
Watch out, Juggernaut!
Juggernaut โอ้โหงานงอกนะกู เจออะไรไม่เจอมาเจอ Juggernaut งามไส้ละ แล้วมาอยู่หน้าบ้านซะด้วยโอ้โห ไปแล้วเว้ย ล่อมาไกลๆก่อน <laughs> ดีนะคนนี้มี skill มาราธอนด้วยนะฮะ ถือเขาเรียกว่าตัวละครมัน อัพเต็มแล้วนะผม โอเค Juggernaut ก็ น่าจะอยู่ไกลนะผมตอนนี้ ไหนมีอะไรให้ช่วยเหลือ
I'll feel much better when you get here.
ฮะ
I really didn't want it to turn out like this.
อะไรวะ ให้ไปฆ่าเหรอ นี่อ่ะโอ้ โคตรเท่ มีแบบนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้นะครับเนี่ย โอ้โห ปกติมันไม่มีนะครับ ปกติมันไม่มีนะแบบนี้แสดงว่าเป็นการอัพเข้ามา ใหม่นะผม
I hope nothing heard that.
โคตรแจ่มอะ ชอบเลยวะ เอาแล้วคันนี้แล้วเนี่ย โอ้โหมีน้ำมันแถมให้ด้วยวะ เติมเลย มีของแถมให้แบบนี้ เราไปแม่งเอ้ยเติมไม่เต็มเลย จังหวะสุดท้ายก็ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้แหละ แค่จังหวะสุดท้าย ขอเติมแค่นี้ ไม่ได้หรือยังไง ไม่ได้แก แม่งเลย เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวจังหวะผิดพลาด นี่อ่ะ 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 โอ้ยเจ็บเลยกู ผมชอบช็อตเมื่อกี้มากเลยนะ ถือปืน อะไรวะตอนนึงนะปืนที่ผมถืออยู่เป็นปืน GSG นะผม เป่ากระบาลเฉยเลยอ้าวสวัสดีพี่เป สวัสดีครับพี่เป พี่เปมานี่ มานี่เลย โอเคแตก ไปเว้ย เจือกมาตรงบ้านเหลืองที่กู งามไส้เลยทีนี้ เก็บไปแล้วนะผมอ้าวสวัสดีครับพี่กรีด เอารถมาจอดนี่ก่อนนะฮะ รถคันนี้มันดิฟว่ะ โอเคจอดให้เป็นที่เป็นทาง ไหนวะ ล้มว่ะแต่ไม่ตาย แตก ไปครับผม เราเปลี่ยนรถหน่อย ไป quest นะผมไป quest ตอนนี้ quest ที่ผมจะต้องไปเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอ mark ก่อน mark quest quest อยู่ตรงนี้นะ จัดไปด้านหน้าผมโอ้กระตุกอะไรวะ โอเคด้านหน้าผม
Now that's using your head.
400 กว่าเมตร โอเค ด้านหน้านะครับใกล้ถึงแล้วนิดเดียว แล้วคันนี้มันค่อนข้างช้านะผมสังเกตแล้ว ช้ามากๆแต่มันสวยอะประเด็น ว่าไงครับคุณพี่
A beer in the morning is the best way to survive the apocalypse, don't you think?
โอเคป่ะแม่งเลย จะขอซื้อของซะหน่อย มาเลย
I just don't know the right way to go about this.
อาหารลบฝาบนะผมเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราได้ใส่อาหารเกินไปนะผมมันก็ ทำการลบนะผม
We got extra supply. Anyone up for a trade? Come on by.
ไปครับค่อยๆไป ซอมบี้จะเยอะหน่อยเนี่ยตรงนี้ ถือว่าเราจัดการไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ มาตรงนี้ซะด้วย
Oh God. Oh, sorry.
บ้านเหลืองหลังเมื่อกี้เลยเนี่ย
I'm not feeling too good.
Are you okay?
ไม่มีระเบิดไฟด้วยนะ
You get bit by a plague zombie?
Not unless plague zombie is a brand of beer.
โอเค จัดการโอเค หมดยังเหลือตัวเดียว
Last magazine. Better make these shots count.
มาเนี่ย เคลียร์ สุดยอด
Well, I found something at least.
จัดการแบบมือไวนะผม ปิดจ็อบแบบไวจัด
Thanks.
เรียบร้อย มีอะไรขายบ้างวะเนี่ยระเบิดไฟขอหน่อยแล้วกันนะ
Incoming zombie alert.
ให้เราหาน็อตให้25ตัวนะผม โอเคได้ หาน็อตให้25ตัว
I'm on a... This is it.
โอเคเจอละ ไหนวะ เอาไปเลย
I'll make it up to you if I can.
นี่ไงนี่ไง <laughs> เฮ้ยมันให้อะไรแล้ววะ มันให้ของนี่ ไม่เห็นให้หายเลย จ้างฟรีไว้เนี่ย <laughs> เดินกลับบ้านดีๆนะน้อง พี่ไม่ช่วยนะเด้อ เอ้าขวางรถทำไมเนี่ยโอ้โหเอ้ย ขับรถดีๆมาขวางเฉยทำไมเฟโลแถวไอ้ทำไม ทีมเมอร์แถวนี้มันเยอะจังวะ อยู่ใกล้บ้านเธอด้วยนะ โอเคครับเก็บของก่อนแล้วกันนะที่ได้มา โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บนี่ไปก่อนเยี่ยมเลย โอเคครับผมอยู่คลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน